สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ หมอปีไปอันน่ะ
ตลาดไปตลาด
ตลาดอัยยาละ กับพี่นิวัฒน์เด็กน้อยเนี่ยพาไปปล่อยอยู่อัยยาละนะ
เพิ่นเอิ้นพี่นิวัฒน์แล้วเพิ่นเลย บอก
ใหญ่
ไปใหญ่เอิ้นไปใหญ่
อันนั้นมากับพี่เตี้ยก็มาหาหลานเนาะพี่น้องมาหาคุณจอยเด้
สบายดี
อ
พ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ
พี่ว่าสิมาเซอร์ไพรส์เฮาเฮาเซอร์ไพรส์กลับ
ว่าสิมาเซอร์ไพรส์คุณจอย
เออมาเซอร์ไพรส์เฮาเปิดร้านเด้
อ่า เห็นเห็นบอกว่าสิแจกข้าวมันไก่ฟรีก็เลยว่าสิมากินข้าวมันไก่ฟรี
บ่ได้กินซ้ำเบิดก่อน
พอมาหอดเจอเซอร์ไพรส์กลับ จบเลยปิดร้านเรียบร้อย
มื้อ
ของเฮ็ดแต่ตื่นแต่ตีสามครึ่งเตรียมเฮ็ดจนหดมาแต่ว่าบีถ่ายแต่ว่า
เออ
แม่
บีถ่ายตีห้าข่อยลงไปเตรียมกับตีสี่
อืม
ข่อยเฮ็ดแล้วรีบคนมาก็มาเฮาว่ามื้อนี้หั่น คือสิแบบทำบุญนำคือสิว่าจะเปิดร้านเอาเด้อเอาไส้จังซี่แล้วก็สิแจกพี่มื้อนี้ก็เลยเขาฮู้เขาก็บอกต่อกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บข้าวเดียว
อ่า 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 ข้าวเดียวเออ
ว่าบีถ่ายคลิปนำบ่ทันตอนคน
เออ
กับ
หลายฮะ
ก็เพิ่งเบิ่งคลิปบ๊อบบี้ไปพอเบิ่งคลิปบ๊อบบี้แล้วก็ว่าบอกลูกลูกสาวว่าไปไปพาแม่ไปหน่อย
อืม
เออพอมาหอดอ่ะเอ้า
ลูก ลูกสาวไปไสล่ะ
ห้านปิดแล้ว ลูกสาวไปอ่านหนังสือสอบเพิ่นไปอยู่
อ๋อ
ตรงอ่าหยัง food court บ่ ฟู้ด food court ของตลาดไทยอ่ะ
อ๋อ
อ่าเพิ่นไปนั่งอ่านหนังสือรอ เดี๋ยวบ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่งสิมารับ อืมตอนนี้ก็เลยย่างขึ้นมาเห็นแต่
ถ้าอยู่ประตูเปิดเนาะ
อาโอ มาเคาะเคาะห้องนี้ก่อนป๊อกป๊อกป๊อกแล้วไปเคาะห้องนั้นป๊อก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 
แสดงว่าเบิ่งเบิ่งคลิปแต่ตอนก่อนห้องนี้บ่ได้พี่เตี้ยบ่เคยมาห้องนี้เด้พี่เตี้ยสิเคยมาห้องนั้นแล้วก็คือว่าเสดียงกันตรงหน้ากัน
เออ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  อืม มาเคยเคย อ่าเห็นสีฟ้าเห็นประตูสีฟ้าว่าอ่าของคุณจอยแน่นอน
เออ
เพราะว่าเบิ่งคลิปตลอด
โอ้โหอ่ะอ่ะอ้ำอ้ำลูกอ้ำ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 คนเก่งโอ้ยเก่ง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 
ก็ฮู้อยู่เลี้ยงง่าย
ไอ้มาหอดกันนอนนอนตลอดเลย
เลี้ยงง่าย
อืม
มีแต่อยากหิว
เพิ่นรับตลอดเลย
อืม
อ่า
แล้วก็
นี่บ๊อบของขวัญพี่เตี้ยมาให้พุ่น
คำคูณคำคูณ
ของขวัญ
น้องให้บางรูปที่เที่ยวคำที่เที่ยวมาหาแล้วเอาแต่ของขวัญมาให้
หยังแบรนด์
ทุกอย่างนะของใส่นี่ของพี่เตี้ยเบิดเครื่องครัว
อันแน่ ผู้ผู้จอยถ่ายคลิปอยู่เลย
นั่นนะก็มีแต่ของมีแต่ของพี่เบิดนั่นแหละครกสากอิหยังก็แม่นเบิดถ้วยบวง
ของ ของพี่เตี้ยได้นี่
เบิ่งกันแย่งกันเนาะ
ขนาดถ้วยถ้วยอยู่หน้าร้านหั่นของพี่เตี้ยแล้วหาเอาลงไปมื้อเช้าหา
บ่
กันแย่งกัน
ถ้วยอยู่หน้าร้านนะข้าวมันไก่หั่นก็แม่นของพี่เตี้ยเบิดถ้วยจานหม้อหม้อต้องเฮาเฮ็ดต้มไก่ก็แม่นเบิด
เออ เออ
ไป
ผูก
เออ
ผูกแขนให้ร้านอีกพันหนึ่งป้า
แขนแขนหลานนะจักหน่อย
ป้า
เป็นคนหูผู้ดีขนาดเลย
ครั้งแรกว่าปีเห็นพี่เตี้ยได้ยินแต่คุณจอยว่าพี่เตี้ยพี่ติ
นอน
กับปีใหม่เนาะว่าเนาะ
พี่พี่เตี้ยเออแม่นจานอิหยังกะ
มาเบิดหม้อแม่นเบิดตัวเฮาต้มไก่มื้อเช้าแม่นของพี่เบิดเอามาใส่เบิด
ถ้าว่างถ้าว่างก็ให้คุณจอยพาไป
<laughs>
ไปตำมะฮุงกินกันที่บ้าน จับ
เออ
ว้า
เอาให้แบบนี้ให้แบบนี้ให้แบบนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขานะลูกเด้อ
ว
เป็นคนหูผู้ด
มาคำพูดเนาะเนาะ
ี มาคำมาคูณแม่ เด้อลูกเด้อให้เรียนง่ายๆโตเร็วๆเป็นเด็กดีของแม่เด้อลูกเด้อเบิ่งแย่งเบิ่งเบิ่งแย่งแม่เด้อล่ะเด้อเพิ่นหูเด้
อ่า
อ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เออจ้
ะ
นะขอบคุณหลายๆนะจ้า
า จ้า
อ่า
เอ้ ยคนเก่งมาหอดก็นอน นอนให้แม่ใหญ่เบิ่งนะลูก อีหลานอนให้แม่ใหญ่เบิ่งนั่นแหละเอ้
อืมแต่หยอกให้มักได้มักหยอกเด้มักเว้านำเด้
ย เอ้ ยอ่ะอ้ำอ้ำลูกอ้ำอ้ำ
เออมักเว้าแล้วนะ
อ้ำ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 
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
อ้ำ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 
ว่ะ บ่รู้ได้มักเว้าแล้วบัดนี้มันตื่นก็เว้าแล้วนี่
อ้ำอ้ำตื่นแล้วบ่ลูก หึ
ว่า
ตื่นแล้วบ่ลูก
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อเด้อเออ
เอ้ยคนเก่งคนเก่งคนหูโอ้โหโอ้อ่ะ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 
ดิวมาซื้อของซื้อหยังก็พามา
จะจะจะซื้อแล้วล่ะบ่ล่ะ
ซื้อได้แล้วแต่ว่ายังแต่ยังถาดสิมาห้องไก่บ่ทันมีถาดนี่ก็ลังสิไปซื้อบ่ทันได้ซื้อดอกเราก็เบิ่งเด็กน้อยอยู่หั่น
อืม
ว่าเอาน้องนิวไปปล่อยไว้
ว่าเด็กน้อยไปอยู่วันเด็กของเด็กเด็กน้อยตอนนี้สแตมกอล์ฟไปเล่นอยู่หั่นซื้อแต่หมกแต่กับพริกนี่แหละนี่พริกก็บ่ได้ซื้อหลายดอก
อืม อ้ำอ้ำ บ่ยากเด้พี่อะบ่ยากเด้คันสิไปซื้อของก็ไปได้เลยพี่ก็สิได้กลับเลยบ่ต้องยาก
อืม
เรื่องกินน่ะบ่ต้องห่วง
กินตำส้มข่อย
กิน
บ่ต้อง
คืออยาก
น้ำส้ม
ห่วง
ตะเฮิงเลยเนาะว่าตำหุ่งแต่ว่าบ่มีไผ
ก่อน แม่น
บ่บ่ต้องห่วงพี่เรื่องกินน่ะพี่บ่ยากมันบ่อึดต้องอยากมาเห็นหน้ากันอยากมาให้กำลังใจกัน
มากิน อ้วนขึ้นนะข่อยฮะ
อยาก ก็อ้วนพอปานกันนี่ก็อ้วนขึ้นคือกัน
แต่ก่อนนะบ่ตอนตอนเขาไปกับเจ้าไปวัด
มันดีแล้วมันสิได้อยู่ดีมีแรงมันสิได้แข็งแรง
จ่อยลงบัดนี้อ้วนขึ้นมาตลาดไทยแล้วอ้วน
เอามาอยู่ใกล้พี่ใกล้อยู่ใกล้
อยู่ใกล้พี่น้อง
แม่น
พี่น้องเนาะมันก็ได้กินแต่ของ
แม่นจ้ะ
กินหยังก็ร่วมกันหลายคนมันก็แซ่บ
แซ่บ ร่วมกันกินหลายคนมันก็แซ่บได้กินได้หลาย
อะเอ
นะอีหล่านะ
อา
มันสิเป็นหยังอ้วนแล้วเราก็แข็งแรงเนาะ
เขามาผูกแขนให้แล้วล่ะนะว้าเห็นบ่
มีแต่นอนบ่ค่อยให้
เออ
ยิ้ม
อื
รู้อยู่
ยิ้มหวานเอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวานเอ้ยยิ้ม
ม
เออ
หวานอ่ะยิ้มหวานดิลูกยิ้มหวานสิลูกยิ้มหวานสิลูกเอ้ยเก่ง
เย็นแรงมาก
คันนอนเย็นนี่ไอ้แน่นอนดีแล้วนอนเฮิง
นอนเย็น
แต่ว่าเกิดมาเพิ่นมีมีเบิดได้เลย
นอน
ได้
บ่เคยอยู่ห้องแอร์ก็อยู่ห้องแอร์นั่นละเอ้า
อีหลาวาสนาดีเนาะลูกเนาะอีหลาวาสนาด
แต่เบิ่งห้องนี่คนมันแคบนี่
ี มาค้ำมาคูณแม
เนาะ
่
แคบนะนี่ว่ากว้างกว่าห้องแม่บ๊อบบี้อีก
ห้องมันจะแคบเพราะว่าอยู่ห้อง ห้องมันปัญหาอยู่คน
อันนี้คือกว้างกว่านั้นแล้วเนาะอ้ำอ้ำมัมมัมมัม
ได้กาแฟมา มาต้อนมาฝากให้กำลังใจครูจอยเนาะพี่น้องเอ้ย
ให้กำลังใจจาน
แต่ว่าเบิ่งทรงหั่น
แต่ว่าหน้าฝนนะก็ต้องทำใจให้จักหน่อย
เพิ่นสิ แม่หน้าฝนหน้าฝน
ถ้าฝนฝนตกเราก็หยุดซะก่อนเบิ่งตามสภาพ
แม่นไม่ใหญ่เอิ้นโกโก้เด้
หลายชื่อแล้วนี่ลูกลูกบ๊อบบี้ก็หลายชื่อคือบ๊อบบี้นั่นแหละ
ถ้า ถ้า ถ้าโกโก้นั่นเป็นชื่อหมาแม่ใหญ่เด้อลูกเอ้ยอีหล่า
ข้อยคิดอยู่ว่า
อีหล่าสิละ
โกโก้หั่นชื่อชื่อหมาพี่เตี้ยเด้คือว่ามา
อีหล่าคันสิเป็นโกโก้สิได้มาเป็นหมาตัวที่สองของแม่ใหญ่เด้อลูกเอ้ย
โกโก้
อีหลาจะเอาซื้อได้กันแน่
แม่ใหญ่พาเอิ้นโกโก้
อีหลาจะเอาซื้อได้กันแน่อีหลาเอ็เป็นเป็นมี่มี
ของ แบบคนหยอก่แม่เพิ่นหันแม่เพิ่นหันซบโดเนาะเขาหยอกหันนะ
หรือน้องเบลล่า
เออ
เพิ่นก็เลยเอิ้นลูกโกโก้
หรือน้องโกโก้ น้องโกโก้นั่น อันเบาซุกตัวเพิ่นติดตาม
แม่นบ่
แม่นหั่นน่ะ
อ่าให้โกโก้ลูกซุปโดเพิ่นว่า
โกโก้ ลูกซบโด
แม่น
ว่าล่ะเอาโกโก้บ่ลูก
ก็สิเป็นโกโก้หั้นแหละสีผิวคือแม่ใหญ่เนาะ <laughs> เพิ่นว่าอิหยัง ลำอิหยังก็จะเว้าหะ
ได้ลงเด้อ
ผิวคำบ่
บักหว่าบ่
สอง
อ๋
จะเว้า
บักว่าสีผู้หาเนี่ย
อ
<laughs> ลำบักหว่าสี
สีชมพูสีชมพูบอกว่า
สีชมพูบักหว่าหายากนะ
ว่ากัน
บักว่าบักว่ากับสีชมพูเนาะดำๆสีชมพูเนาะ
กันซื้อโกโก้มันสิบ่ได้ไปเล่นไล่หมาโกโก้อยู่บ้านก็ไม่ใหญ่บ่ลูก
ซื้อเหรียญเพิ่นซะโกโก้
ฮะลูกฮะ
เอาแต่คนสิเอิ้นน่ะเนาะ
น้องมิมี่น้องเบลล่า
โกโก้ เบลล่า
ก็จะพาไผมักเอิ้นนั่นเลย
เบลล่าน้องโกโก้บ่ลูก
ใครมักยังก็เอิ้นน่ะเด้อ
สิตำบักหุ่ง
อ่า
พี่น้องเอ้ยซื้อกระปุ้นมา
เอ้ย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  เอ้ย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 คนเก่งคนเก่ง
เอิ้นนั่นขวัญ
อ่ะคนเก่ง เอ้ยเอ้ยอุ้ยดัน อุ้ยยันแห้งเว้ยยันแห้งเว้ยนี่อ่ะอ่ะยันเบิ้ง
มันแห้งเนาะเด็กหน่อยขึ้นไปเนาะ
อืม อ่ะยันเบิ้งลูกยันเบิ้ง
โอ้คนใหญ่นั่งหันพอดีนั่งเริ่มได้เย็นเห็นเนาะ
เอ้ ยเอ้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 ย แข็งแรง
ใส่เสื้อก็คือผู้ชายนี่ก็เด้อ
ใส่เสื้อกระโปรงคือผู้ชายวะ
เป็นแต่อยากกลัว
แม่นหน้าตาเพิ่นคล้ายคือผู้ชายหลาย
ถ้าเพิ่นเพิ่นใส่เสื้อเป็นแต่อยากกลัวนี่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวใหญ่มากหนูก็งามเองฮะ
อื ม เอ้ย
แต่อีตนอยู่เป็น
มักหยอกนะ
เดี๋ยวใหญ่มากเดี๋ยวหนูเป็นสวยเอง เนาะล่ะเนาะ เดี๋ยวโตมาหนูก็สวย
บ๊อบถ่ายรูปเด้อบ๊อบ ถ่ายรูปเอากับของขวัญพี่เตี๋ยมาให้
เออ
โตมาเดี๋ยวหนูก็สวย
กะเพก็พอดีเบิดบ่ พอดีเบิดเฮาก็
มือดีเลย
พอดี
ได้พี่เตี้ยว่าอีบ้องเบายังบ่มีจุกเลย
บ่เป็นหยังบอบบี้คือบอบบี้มันยังขำแหละ
บ๊อบบี้ถ่ายรูป
หนึ่ง เอาซะหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอา
น้องมีมี่
มีมี เออ
ถามภาษาไทยอ่ะต้องเป็น
ภาษาลาวเพิ่นก็เอิ้นมิมี่มิมี่
เด็กเด็กหญิง นามสกุลหยัง
บ้านวิไลศักดิ์
อ่าเด็กเด็กหญิงมีมี่วานวิไลศักดิ์อ่าคือภาษาไทย
บ้านวิไลศักดิ์ อ่า แม่นแต่ว่าเพิ่นพังอยู่เนาะเพิ่นสิย่างเขาไปบอกว่าได้เพิ่นต้องยืนพังเขาอยู่นอกเพิ่นก็
สาม
มีมี่
ไม่มีไม่มีอยู่
ว่า ว่ามันหมอว่ามันหมอเอิ่นไผว่าติไม่ซื้อหลานข่อยบ่
เขาสิโจทย์นะนะก็เฮ็ดเขาสิ
อ่า
แต่ว่าบัดนี้
โจทย์หาเขาโจทย์บ่เป็นเขาบอก
ถ้าเป็นมิมี่กับมออีมี่มออีไม่เอกมี่
เออ
มีมี่
เอออันเดียวกันเนาะพี่เตียน
เออ
อันนี้ไม่มี
เนาะ
อันนี้มิมีมิมี
นี่
เอามิมีหรือแมงวี
มิมี่อยู่เขาก็เขียนบ่เป็นมันมิมี่
เขาเขาเขาบ่ฮู้เขียนมานี่แต่เบิ่งเบิ่งตัวลาวก็เขาก็เบิ่งบ่ปานนี้
ผู้จักก็นั่งอยู่นอกนั่งเฉย
ภาภาษาลาวมันอ่านบ่ค่อยออก
แม่เขา
อ่านบ่ออก
อ่านบ่ออกมานี่อันนั้นก็จัก
เออ
เอ้ากัน
เออ
กันว่าเพิ่นให้เห็นส่งสิ
โอ้ยอีหลาอีหลาหัวขวนติ
พ่อๆกัน
เอ้
เอ้ย
ยเอ้ยอีหลาหัวขวนติเอิ้น
บัดพ่อใหญ่ก็สิเว้าไทยก็บ่ว่าพ่อใหญ่ก็ยังเว้าลาวนำเฮาอยู่
เอิ้นเอ้ ย เนาะบอก
เออ
พ่อใหญ่ก็เล่าเฮาก็เฮาสิงง
ฮะ ฮะ เบิ่งเพิ่น
ก็เบื่อไทยก็ว่า
หัวขวนแล้วอีหลาเนี่ยมึงทางใดอีแม่ใหญ่ยาน
โอ้ยโอ้น่ะ
อีหลาเห็นหยัง อีหลาเนี่ยมึงหยัง เออ
เออ
เถินเถินเถินอารมณ์
เออ
มักคนหยอก
ดี อารมณ์ดีแท้
เดี๋ยวจั่งใดบ๊อบบี้สิไปตีกาแฟ
อารมณ์ดีแท้ อีหลาคืออารมณ์ดีแท้ลูกเออ
เอออีหลาดีใจอ่ะ
เออ
เขามายังดีใจบ่ล่ะ
ไปบอกไปเล่นบ้านเถาไปบอกฮะ
อืม
ไปบอกไปเล่นบ้านเถาไปบ่
สาวโกโก้
ฮะ ฮะ ฮะ
โน่ โน่
จ้า
ว้าว
อ่ะอ่ะ
มีคนบอกน้ำแห้งรู้บ่นะ
จ้า สั่งเสียงหัวเลย
ไม่
เอ้าเอ้า
ว้าว
เออ
สมัครได้ปะ
เออ ฮะ
สมัครน้ำลายตัวเอง
เออว่าจังไดล่ะ หึ ว่าจังไดล่ะลูกจ้ะ จ้ะ นั่งรุ่น
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
นั่งรุ่นว่า แค่อีกบ่น้อปีใหม่ปีใหม่ประแดกสิลงอีกบ่น้อ รุ่นอยู่ได้ในคลิปก็ได้ก็รุ่นอยู่
น้ำตาลบ่ค่ะ
ไป
เอาโลดเอาแบบรสบันตั้งลางล่ะ
รถมัน
เออ
รถมันตั้งดัง
สิได้ซิมรสชาติบันตั้งลาง
น้ำตาลเนี่ย อืม ถึงว่าบ่ได้เติมกระปุ่นตามใส่บ่
เอาใส่หลายแซ่บหลายเด้อเขาว่า
แม่น
ใส่ไป
ปุ่นใช้
เอ้ย
โลด
ข้างๆใช้ไปรถบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
ล้างบ่บ่สาวน้ำบ่
ยิ้มหวานสิลูกยิ้มหวานแล้ว
ยิ้มหวาน
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
เห็นแต่ได้เวลาเฮาย่างไปไสก็แนมนำ
แนม แนมนำมันบ่ อ่ะยิ้มหวานให้แม่บ๊อบสิยิ้มหวานให้แม่บ๊อบหน่อยจ้า อ่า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  แข็งแรงนะ
ดิ่นเลย
เนื้อแน่นปักเลย
แนนเนื้อแนนแบบน้องนิ้วตัวยังหน่อยเนื้อแนนเลย
อืม
ใช่ไหมของเจ๊
เกือบมาบ่ทันข้าวมันไก่พี่เตี้ยว่าสิมาอิหยังวะมามาซิมข้าวมันไก่
ว่าสิมากินฟรี
มาเซอร์ไพรส์
มากินฟรี
มาเซอร์ไพรส์
ซื้อไฟกราฟ
อย่าเพราะว่าเขาใส่ข้าวปุ้นลืมไป
ว่าสิมากินข้าวมันไก่ฟรี
<laughs>
มาหอดเห็นแต่รถเขามันไก่ขายเกลี้ยงตับเลย
ขายดิบขายดีเลย
ขายดิบขายดี
โอ้ยมื้ออื่นนี่ขายจังซี่เด้เนาะบ่เนาะ
โอ้ยมื้ออื่นนี่
เป็นตะมวนเนาะขันขายแบบคือมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
เป็นตะมวนครับ
เป็นตำรวจและสุดท้ายคือมื้อ
บ่รับสมัครคนงานได้บ่
<laughs>
ฮะ บ่รับสมัครคนงานหน่อยๆเนี่ยบ่
เอาวะ
สิมาซอยล้างจานดอกว่า ใส่ใส่ละสาวเสิร์ฟฮะ
สาวเสิร์ฟสาวมิมี
สาวเสิร์ฟนี่ขึ้นมาเสิร์ฟได้บ่ล่ะเนี่ยสาวมิมี่ให้เป็นสาวเสิร์ฟใช่ไหม
่
อีหลาสิมาเสิร์ฟบ่ลูก
เย็นลูกเย็น
เอ็นว่าไปใส่ซื้อของบ่
ไปนำกันแหน่แล้วก็ไปนั่งเขาเล็กน้อยได้สามคนเลยของห้อง
เอาไปเล่นบ่
มีเรื่องอะไรเขาสะหองไหวสองหองเลยแหละก็ไปอ่ะ
สามห้อง แล้วว่าไปดอกลูกบอกเจ้าไปสิเขาเล็กน้อยแล้วว่า ตัวไหนตัวนี้บ่
ไปไปจะนั่น
ไม่ก็ได้ มาบอบบี้มาลุยน้ำกัน
ไปเบิดอยู่
มีขากล่องเนาะขากล่องตัวนี้เด้
มีอยู่จ้า
เออ
แม่เป็นตะอุ่นใจ แม่
มื้อเช้านี่เขาไปแจกเขายังเว้าค่อยๆได้เว้ยจ้อยค่อย
มาเลยพี่เตี้ยไปไปบ๊อบบ๊อบก็บอกไทยบ่เป็นเขาก็บอกไทยบ่เป็นมันซื้อของหันมันเสน่ห์แบบ
เว้าลาวโลดเว้าลาวเขาก็รู้เรื่อง
แบบพอจังนึงกับเขาแบบเขาบอกว่าถือว่ามันแต่ละอายเขาหันนะ
นั่งคัดสมาธิบ่บ่สุภาพดอก
เป็นไรเหรอฮะไหลเลย
นั่งดูนั่งนั่งก็ได้เลย
นั่งโดนนะ
เอาไปแต่เอ๊ะโดดเต็มผิด
เออนั่งได้ได้
เขาก็สิว่า
อ่ะ
เขามันกัน
เอฟซีสิบ่ว่าข่อยบ่สุภาพบ่ล่ะ
ป้า
พออยากนั่งอยู่ค่ะนั่งเพิ่งได้กับแบบ
เดี๋ยวว่าพี่สิตั้งกล้องก่อน
ติดหอขา
เพราะว่าลูกสาว ลูกสาวสิบ่บ่ใส่ สิบ่ใส่นะ
เป็นบ่ เดี๋ยว
เด็กน้อยเขาบ่เฮ็ดกับข้าวกินอยู่แล้วนะ
เรื่อง
เด็กน้อยบ่เฮ็ดกับข้าวกินอยู่แล้วเขาก็
มันต้องอันนั้นมันต้องเรียกเอาน้ำแข็งใส่
เขาไปซื้อกินเขาไปกินข้างนอก
อืม ใส่ฮะ
แนวมากเขาเรียกว่าบีถือใจพี่เตี้ยซื้อกาแฟมาให้
หวานหวานบ่บีกินอีหยังก็ถือ
ถือถือใจบอบบี้เลยมันบ่บอบบี้
ถือใจแฮะ ถือใจน้ำใส่นี่เนาะ
มายับเข้ามากิน
เอาประมาณ
บ่ต้องเขินนี่บ่แม่นสะใภ้ใหม่เด้เนี่ย
บ่ได้
ลุยโลดลุยเลยลุยคือกินอยู่บ้าน
บ๊อบบี้บ่เคย
ตั้งกล้องไว้อยู่บ่ฮะ
โปงลางนั่นล่ะ
บ่เคยเห็นได้ยินแต่ข่อยเว้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
บ่ทันคุ้นกัน
ถ้าบ่บีบ่เห็นพี่เตี๋ยแล้วเนาะ
บ่เห็น
บ่
แต่หมู่เฮานี่พ้อกันหลายรอบแล้วแต่เพิ่นนั่นเพิ่นเห็นครั้งแรก
พอกันได้แล้ว
จะบอกสู่เพิ่นฟัง
บอบบี้เพิ่งเห็นครั้งแรกบ่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าพี่เห็นบอบบี้หลายครั้งแล้ว
หน้าจอแบบไหนบอกไปเฮือนแล้วหาไปเบิ่งตัวเองนะอายเจ้าของ
เปิดใส่วะ
อายเฮ็ดหยังล่ะ
จอแบบไงบ้างคุณ
อืม
เฮาเป็นผู้สร้างความสุข ให้ เอฟ ซี เฮาต้องภูมิใจในตัวเฮา
เขาเคยเบิ่งโทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่หน่อยนะ เราไปเปิดจอเฮือนแล้วบอกใหญ่เต็มผาเฮือนไง
เป็นตกใจแล้ว
ตกใจแต่จะเบิ่งเจ้าของหนนะ
ให้ข้าวเหนียวให้พี่เตี๋ย
เออเขาวเหนียวก็มีนะฮะ แต่ว่าเขาอันนั้นฮะเขาตัวนี้ฮะพี่เตี้ยก็เคยซิมอยู่หันก็เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ด
เคยเห็นอยู่วะเคยกินอยู่วะ
ไปไปกินอยู่ห้านที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นั่นล่ะ
อืม
ไปกับพ่อเด็กน้อย อันนี้บ่กินแล้วอันนี้ห่อให้ซะสิไปให้เจ้าโอ
อืม
กล้องกล้องก็มี
อืม
ไปห่อไปให้เจ้าโอ
ยังว่าหันมันเย็นอยู่บ่
ค่ามันค่าขับรถมา
เย็นอยู่บ่
แซ่บแซ่บว่ะ
แซ่บพอดี
เออเอาตัวนั้นก็ได้สองกล่องก็ได้
เอาไปสองกล่องเอาสองกล่อง
ไผเฮ็ดน้ำจิ้มบ่บี้บ่
เฮ็ดน้ำกันนั่นแหละ
เฮ็ดนำกัน
อืม
มื้อนี้เฮ็ด เฮ็ดซองอันบ้านเฮ็ดอันหนึ่งก็พอดีเบิดยังไว้หนึ่ง
ข้อยบ่เคยเห็นข้อยบ่เคยกินข้าวมันไก่ได้ปานนี้จักเทื่อกินบักหลายๆหนึ่งจ้ะ
เพิ่นว่าแซ่บน้ำจิ้มแซ่บ
แซ่บ
ข้าวมันไก่สิแซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำจิ้ม
อืม
เพราะว่าข้าวมันไก่ส่วนมากมันก็สิคือกันเบิด
บ่ตัวเขา เคยไปกินบ่ได้นัวเท่านี้เลยแต่ว่ามันจืดๆ
ถ้าน้ำจิ้ม
อืม
ตัวเขาค่ะอันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบเข้มข้น
มันพากันหยิบช้อนเบิดเพิ่นสิบ่ว่าเราบ่ล่ะ
บ่บ่ได้มีดอกมือ
ใส่มือเด้เนาะ
เพราะว่าย้านอยากไปหยิบหั่นนี่
บุญบุญบ้านเฮาเนาะ บุญบ้านเฮาบ่ว่ากันเนาะ อืมอยากกินบ่
อืมหนอนหูหูเฮ้ยแม่
อยากกินบ่
เห็นเนาะ ถ้าเกิดกินข้าวบางอย่างเนี่ยพอกินข้าวมันไก่บักหลายในมื้อนี้
เฮ็ดบ่นี่บ่เผ็ด
อืมพอกินอืม
จะ จะตักให้เฒ่ากอบบ่เฒ่ากอบกินน้อยหนึ่งข้อยก็ดึกเบิด
เขาคนนั้น พอจะกินข้าวมันไก่ได้หลาย
แซ่บได้บ่แม่นว่าอวย
ให้กระซิมให้กินได้ได้ซิมครั้งแรกแต่ว่า
เออมัน
จงไว้หันนับคน แล้วแจกไปหันสี่สิบเอ็ดกล่อง เนาะเอ้ยนับเบิ้งแจกเบิ้งหัน
สี่สิบเอ็ดกล่องนั้นเป็นกล่องละเท่าไหร่
กล่องธรรมดาหัน สี่สิบบาทพิเศษห้าสิบแต่ว่าคอย
สี่สิบ
ประมาณพิเศษประมาณหกกล่อง แต่ไปได้ได้พี่ได้ร่วมเฉลี่ยหันสี่สิบเอ็ดกล่อง
อืม มันเป็นเงินเท่าไหร่
เขาว่าพ่อใหญ่
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเท่านั้นนะ
พันหกพันหกพันเจ็ด
เขาว่าพ่อใหญ่ถูกหวยบ่จังแจกเขาว่าพ่อใหญ่เจ็บ
มันนี่คนเขาถามนะหันว่า ลุงลุงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหรอทำไมทำมันข้าวมันไก่แจก
ลุง ลุงถูกหวยเหรอ
ถูกหวยเป็นว่าเขาก็ว่าจริงเหรอลุงจริงเหรอลุงถูกหวยจริงเหรอไม่ถ้าถูกจะแจกกว่านี้เหรอ ไม่ได้ถูกอ่ะ
นับเขามาสิว่า
แบบเปิดเอาเดือเอาไส้เฮ็ดบุญคือว่าเขาเฮ็ดบุญนำ
เทิงอยู่
เฮ็ดบุญ
อืมเขาเฮ็ดบุญนำให้ให้ทานนำ
เฮ็ดบุญแล้วก็ สร้างชื่อเสียงเฮานำ
ของของตัวเองให้ยังเขา
เป็นการเปิดพรีเซนต์ตัวเฮา
โอ้เห็นเบิดเลย
อืม วันนี้ก็ถวายผ้ากับสามกล่องให้สบอบถวายผ้านะบ๊อบเนาะมีผ้ามาทวินบาทก็
แม่
แล้วพา
ถวายสามกล่อง
โอ้นั่นแห้งดี
เพิ่นก็ให้พร
เออแห้งดี เล่นอยู่ผู้เดียว
อืม
อืมอีหลาเล่นก่อนเด้ออีหลาเล่นผู้เดียวก่อนเด้อ
ผมให้นั่นเนี่ยติ
เอ้ามันยันออกมา
เพราะว่ามันแอร์เด้อย่างเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปติดบ้านนำไผดอกเพิ่นติดแอร์เนี่ย
หนาวเอ
เนาะเออเฒ่าเพิ่นแฮ่งบ่แต่มาเพิ่นก็เปิดให้แบบนี้ดอก
เปิดโต๊ะเพิ่นว่าเปิดโต๊ะ
เพิ่นย้านร้านเพิ่นฮ้อน
อ้าวแล้วคันเปิดก็เงียบอยู่ซื่อๆอยู่ค่ะ
เพิ่นร้านย้าน
ไปนอนห้องนั้นค่ะอยากอีอะอีอะเนาะอยากน้อย
เออ เด็กน้อยต้องเปิดเช้าเจ็ดเช้าแปดผู้ใดเออ
อืม ให้ระวังเอิก
แบบ
ปอด
ไปอันนั้นเด้
ปิดหน้าเอิกดีๆปิดผ้าหน้าเอิกดีๆคันอยู่นำแอร์เพราะว่าปอดเด็กน้อยต้อง
อืม
ไป
ระวัง
ไปอิ่มก่อน
เขาเฮากินข้าวแล้วเขาก็ลงไปเนาะ
กินข้าวมันไก่
กินกินเป็นหมู่กันมันยังแซ่บ
กับพวกนั้น
อืมก็จะมากิน
กินหลายๆคนยังแซ่บ
มันนี้เออกงปนปลามาให้แน่กว่าสิกินได้ข่อยบ่กินข้าวมันไก่เด้
มามากินเที่ยวก่อนนั่นแกงแกงเห็ดให้กินเนาะแซ่บแซ่บที่มากินเรื่องไทยอ่ะตอนมาส่งพี่จอยอ่ะ
อืม
แกงเห็ดแต่แซ่บแซ่บ
พี่เตี้ยออกมามาหันนั่นตอนออกงานรอบแรก <laughs> พี่เตี้ยไปค้นของซอยยังซอยสิมานี่
คน คนมาลึงตึงนาง
ค้นมาลุงตุงนั่ง
คนมาลึงตึงนางมาหอดแล้ว
บ่อยาก
แป๊บหนึ่งบ่พอที่เอาลบไปอีกแล้ว เขามาหับเอาว่าซั่นเขามาหับเอาหอดทีว่าซั่นอ้าว
เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่ง จนอุตส่าห์พี่เตี้ยไปค้นของยังซอยโอ้บ๊อบไปส่งอันน่ะให้เด็กหน่อยทางนี้พี่เตี้ยแล้วค้นมาเบิดแต่ของอยู่เทิงห้องไปอีต้นจังหวะ
จะไม่เสือ
คนกลับคืน
อืมคนลงตะห้อง
เออ
ขนจากห้องมาพี่
มาส่งหอพี่พ่อ
เออ
มาส่งหอพี่พ่อ
ไม่ได้รับคนเหมือนกัน
แต่คนกลับคืนบ่
แต่ได้แกงเฮ็ดให้พี่เตี้ยกิน
เจ้าแกมาเอาเหมือนแม่เจ้า
ได้แต่อาทิตย์หนึ่ง
แกงเฮ็ดได้
แม่โอเจ้าแกงเฮ็ดให้ข่อยกินแซ่บแซ่บ
อืม แกงเฮ็ดชนะยานางแกงเฮ็ดรวมคันหูจ้าว่าพี่เตี้ยใช่ไหมก็แกงอยู่นะ
มา
เนาะ
มามามาพร้อมลุงไทยมากินกับลุงไทยอ่ะหยอกกันกับลุงไทยอยู่
มางวดหน้าบอกเด้อ
เท่าเท่าความไปเท่าความมาลุงไทยเป็นน้องข่อยเออเออแล้วลุงไทยลุงไทย
แล้วก็บอกกัน
เห็นบ่เคยเอิ้นลุงไทย
เคยเอิ้นนำเฮา
เคยเอิ้นนำ เอฟ ซี อยู่ว่า
มันน้องก็สร้างตัวข่อยสิเอิ้นเจ้าลุงอยู่คือเก่านี่แหละข่อยสาวอยู่ ไปขิงเขาอีกนะไปขิงลุงไทยอีกว่าข่อยสาวอยู่เจ้าของอายุหลายกว่าเพิ่น
อันใดมาแล้วก็กินข้าวเหนียวบ่อยากไปใช้ได้หากันละ
อืมแต่แต่แต่ปกติลุงเรากินข้าวเหนียวบ่ค่อยได้
แต่มานี่กินดีดี
บ่เราบ่กินเนี่ย
เฮ็ดเฮากินเฮาก็อยากนำเป็นตาแซ่บ
เห็นหมู่กินก็อยาก
โอ้ยกินบ่ได้เช้าได้
อืม
กินเดี๋ยวลงไปอันนั้นเด้อสิ
แต่ว่าคันพี่เตรียมมาบอกเฮาก็ยังสิเตรียมเฮ็ดให้เนาะ
อืมกินหลายคนมันจังแซ่บเนาะ
บ่บ่ให้ยาก บ่ให้ยากหรอกรู้อยู่ว่ายาก
ถ้าบ่ยากดอก
แต่ว่ากินหลายคนยังแซ่
บ่ยาก
ขายของ
บ
บ่ยากดอกเนาะเฮ็ดกับข้าว
ค้าขายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยากยากลูกยากหลานอีกไปไสบ่อยากไปเป็นภาระผู้อื่น
บ่ยาก เฮ็ด พวกนี้เฮ็ดประจำอยู่แล้ว
แม่นเฮ็ดตลอด
อืมเฮ็ดกินอยู่แล้วนี่แต่ว่าบอกว่าสิได้แบบว่า
เกรงใจ
อืมบ่ต้องเก่ง
เอาไว้เที่ยวหน้าให้เอาพญาศรีมานำก่อน
ถ้ามาเออ
นี่
เราบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
นี่เกรงใจนี่นี่ขนาดเกรงใจเนี่ย
เออเอาเอาลงมาเลย
เกรงใจแต่ให้เอาพญาศรีมานำกัน
รู้จักไหม
แล้วก็จมไปบ่เตี้ยไปบ่ไปบ่
นี่เราเบิ่งคลิปตัวนี้เด้อ
อืมเออ
เออเดี๋ยว
พี่ซีเบิ่งคลิปตัวนี้สิอยากเด้อพี่
มาเด้อ
เออเอิ้น
ซีมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เอิ้นพี่ศรีแล้วกินน่ะนะ
มาเด้อเนี่ย
มา
นั่งนั่งเบิ่งหัวหยุ่มหยุ่มนั่นล่ะ
เจ้าอยู่บ่
จะพลาดเดี๋ยวจะบ่ได้กินน้ำหมูอย่า
เสื้อเฮ็ดกระปุ่นกินบ่นะถ้าเฮ็ดก็ต้องโทรบอกพี่เตี้ยเจ้าติ
แหมอยากกินเพิ่นอยากกินข้าวปุ้นน้ำยาป่า
เดี๋ยวมื้อก็ชวนอยู่ว่าเฮ็ดกระบุญเนาะ
อืม
พยายามจะว่าว่างเพราะว่าเจ้าเห็นเจ้าไปนึงไปโพสไปวัดหันวัดนี่ไปทำบุญนะ
เออเพิ่นก็ว่ายันบ่ว่าง
ไปไปเรื่อย
งาน
เพิ่นหยุดวันเดียวมื้อมื้อวันอาทิตย์เพิ่นก็เฮ็ดฝาเพดานเฮ็ดฝาตีฝาอยู่ผู้เดียวเจ้าบ่ต้องขึ้นมาดอกเฒ่าเดี๋ยวเจ้าเป็นลมพะนะก็แม่นอ่างไปแล้วข้อยก็นั่งเบิ่ง
มันนี่
YouTube อยู่ข้างล่าง
แม่นไปยืดแล้วก็บางแต่วันที่ยืดแต่วันที่
มื้อใด
ก็อยากให้เราพักผ่อนนะเนาะวันหยุด
เออมื้อใดสะดวกจึงมา
อาทิตย์หน้า ลูกก็สิให้ไปเบิ่งหนัง
อืม
ลูกสิพาไปเล่นซื้อตั๋วหนัง
มันจักบาทอยู่จ้ะ
อืมเพิ่นสิพาไปเบิ่งหนัง
เพิ่นก็อยากให้พ่อไปเบิ่งหนังหนังแอคชั่นพ่อมัก
พบหาเจ้าของ
เอาปกหน้าเจ้าของแล้วบัดนี้
บ่ได้พบ
โอ้โอ้โอ้ขาปกหน้าเพิ่นหน่อยโอ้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 ขาปกหน้าเพิ่นหน่อยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หามื้อใดก็
มื้อต่อมาเนาะพี่น้องบ๊อบบี้ก็ไปเปิดร้านช่วยคุณจอยเป็นมื้อที่สองล้างถ้วยล้างหยังแล้วบ๊อบบี้ก็มาเนาะพี่น้อง อันนั้น บ๊อบบี้อาจจะลงไปช้ากว่าครูจอยนิดหนึ่ง มื้อวานนี้พี่เตี้ยเพิ่นมาแล้วก็ได้ข้าวมันไก่เมื่อสองกล่องเนาะพี่น้องเมื่อให้ลูกสาวหั่นพี่น้อง สองกล่องนะครับ เพิ่นก็ผูกแขนมีมีพันหนึ่งให้น้องนิวน้องก๊อบน้องอันนั้นหั่นแหละพี่น้อง น้องก๊อบน้องแต้มคนละร้อยต้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ พี่เตี้ยแล้วก็ มีกระเซ้านำเนาะพี่น้อง กระเซ้าวะ <laughs> อิหยังวะ แบรนด์ แล้วก็กาแฟ พอดีบ๊อบบี้ก็กับน้าบ่าวนิวัฒน์ก็มักเนาะ มักกาแฟเนาะตอนเช้าบ๊อบบี้จะตีคุมื้อคุมื้อเนาะ แล้วก็สิลองส่งไปให้เพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะเพราะว่าครูจอยกับน้านิวัฒน์เพิ่นอยู่ สำหรับคลิปนี้บ๊อบบี้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง น้องนิวก็กำลังตื่น เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย